ชุดนี้เตรียมจัดส่งจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ขนส่งมารับแล้วนะคะ เป็นล้อพร้อมยางนะคะ ห้ารูขอบสิบหกนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆนะคะ วันนี้จัดส่งโดยขนส่ง เอ็น เอ็น พี นะคะ ขนส่งมารับที่หน้าร้านเลยนะคะสำหรับต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น ยางมือสองนะคะ สวยๆนะคะโยโกฮาม่านะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ลูกค้ามาจากขอนแก่นเลยนะคะ แวะมาอุดหนุนที่ร้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> วันนี้จัดส่งโดยขนส่ง เอ็น เอ็น พี นะคะ นี่จัดส่งด้วย จัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ มีจัดส่งแบบเก็บปลายทางก็มีนะคะสำหรับขนส่ง เอ็น เอ็น พี นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่กล้าโอนนะคะ สามารถจัดส่งแบบเก็บค่าสินค้าปลายทางได้นะคะ แต่ขนส่งก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะคะ นี่ นี่ จัดส่งเรียบร้อยขอบคุณมากๆค่ะ ปลายทางจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่ ขอบคุณพี่น้องจากสปป.ลาวมากๆนะคะ แวะมาอุดหนุนหลายรอบแล้ว ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโยโกฮาม่านะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ยางมือสองเกรด เอ สวยๆนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า